สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 2 กันยายนนะครับเวลา 9 นาฬิกานะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะซูมฟรีนะครับสำหรับสมาชิกที่เคยเข้าเรียนซูมนะครับกับครูอภิวัฒน์ วิธีการเข้าเรียนง่ายๆเลยนะครับแค่ทักบอทนะครับน้องซูมแล้วพิมพ์คำว่าขอเข้ากลุ่มนะครับ แล้วน้องก็จะส่งลิงก์สำหรับเข้ากลุ่มซูมให้นะครับจากนั้นพอเข้ากลุ่มเสร็จนะครับท่านก็จะได้รับลิงก์นะครับสำหรับเข้าเรียนซูมฟรีนะครับในวันนี้นะครับ หัวข้อการสร้างข้อสอบด้วย AI มันสร้างยังไงนะครับพร้อมเฉลยด้วยนะครับเมื่อสร้างเสร็จเนี่ยเอาไปสร้างเป็น Google Form ด้วย App Script ได้ยังไงนะครับแค่คลิกปุ่มเดียวเราก็ได้ Google Form ไปพร้อมสอบทันทีนะครับใครที่เคยเรียนซูมกับครูอภิวัฒน์อย่าลืมนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรอบนี้รอบเดียวนะครับสอนฟรีซูมฟรีนะครับเวลา 9 นาฬิกาทำตามขั้นตอนที่แนะนำแล้วท่านก็เข้าเรียนกันแล้วเจอกันในซูมนะครับสวัสดีครับ